ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับผมก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าบาสเกตบอลนะครับผมที่ รอมาพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่วางจำหน่ายเลยนะครับผมก็มากับ PG5 หรือ PAULGEORGE 5 นะครับผม คู่นี้นะครับผมก็จะถูกปรับปรุง ในเรื่องหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็อาจจะมีการผสมผสานนะกับ รองเท้าที่เป็นรุ่นเดิม ที่เคยใช้ดีมากๆ แล้วก็ได้นำกลับมาใช้สำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ถูกปรับปรุงอีกหลายๆอย่างขึ้นมานะครับผม ก็อาจจะเป็นจุดดีหรือจุดด้อยสำหรับใครบางคนนะครับ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมในการตัดสินใจซื้อด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีบางอย่างที่บางคนชอบและบางคนไม่ชอบในรองเท้าคู่นี้นะครับผม เอาล่ะก็เริ่มจากกล่องก่อนเลยนะครับ กล่อง PAULGEORGE ก็จะเป็นแบบลายเป็นสีเทานะฮะเป็นโลโก้ของ PAULGEORGE แล้วก็เป็น Nike Swoosh นะฮะ ด้านข้างนะครับก็เป็นตัวอักษรของ PAULGEORGE ด้านหัวนะครับก็เป็นลายเซ็นของ PAULGEORGE อีกด้านหนึ่งเป็นไซส์นะครับผม แล้วก็ตรงด้านหลังที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะก็จะเป็นแบบพวก Nike แบบต่างๆนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ผมว่ากล่องนี้มันดูสวยงามมากเลยนะครับ ปกติทาง Nike เนี่ยอย่างที่ผมเคยแจ้งกับหลายๆคู่ไปนะ ก็ถ้าเป็น Nike โดยปกติก็จะเป็นกล่องสีส้มนะฮะยกเว้นคู่ที่เป็น signature นะครับ หรือเป็นผู้เล่น ก็จะเป็นกล่องเป็นลายของเขาเลยนะครับ แต่ละกีฬาแต่ละประเภทก็จะเป็นกล่องโดยเฉพาะนะครับ แปลกดีนะครับ ปกติ ทาง Nike เนี่ย จะมีชื่อสีแต่ละรุ่นนะฮะยกเว้นคู่นี้นะครับ ซึ่งวางจำหน่ายออกมาแล้วก็ไม่ได้มีชื่อสีบอกเลยนะครับ คุณอยากกดก็กดนะครับผมเขียนว่า PG5 เฉยๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรองเท้าคู่นี้ของ PAULGEORGE 5 กันเลยนะครับ ก็สำหรับรองเท้าคู่นี้นะฮะเดี๋ยวเราอย่างแรกเลย เราจะพูดถึงวัสดุก่อนนะ วัสดุด้านบนนะครับ เป็นผ้า mesh นะ ให้ดูใกล้ๆนะ เป็นผ้า mesh ผ้า mesh ปกติเลยนะ แล้วก็ ด้านในของมันเนี่ยก็จะเป็นผ้าบุอีกซ้อนอีกอันนึงคล้ายๆกับ อารมณ์เหมือน Hyperref นะฮะ ด้านในลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนอกของมันก็จะเป็นหนัง PU นะฮะ ด้านหลังเหมือนกันครับก็เป็นหนัง PU คือรองเท้าเนี่ย วัสดุมันไม่ได้ล้ำอะไรเลยนะฮะ คือเป็นวัสดุที่เคยผลิตออกมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าฟิวชั่นมันละกัน ผสมผสานสิ่งหลาย ๆ อย่างที่เคยผลิตมาแล้วทั้งสิ้นนะ แล้วก็จับมาใส่ในรองเท้าคู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะ โดยปกติเนี่ยมันจะมีการฟิวส์ด้านหน้านะ แต่คู่นี้ไม่มีการฟิวส์นะ ก็ระวังใช้งานแบบ ใครที่แบบเป็นคนวิ่งกระชากนะ ก็ระวังขาดในช่วงหัวนิ้วโป้งด้วยนะฮะ แล้วก็อาจจะมีพลาสติกเข้ามาผสมผสานนะฮะ อยู่ในช่วงในการร้อย ก็ฟิวส์อยู่จุดเดียวก็คือเป็นจุดที่ร้อยเชือกรองเท้าเท่านั้นนะ วัสดุพื้นรองเท้าก็ยังเหมือนเดิมนะ ใช้โฟมปกติเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงสำหรับรองเท้าคู่นี้เลยนะฮะ ก็คือ ใช้ full length Air นะครับ ก็คือ Air เต็มแผ่นเลยนะ ตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงส้นเท้าเลยนะฮะ ใช้ Air เต็มแผ่นเหมือนเดิมเลยเหมือนPAULGEORGE 4นะฮะ แต่ว่า คู่นี้ถูกปรับปรุงมาก็คือทำให้พื้นมันอะ เตี้ยลงนะฮะ จากคู่PAULGEORGE 4ก็คือถ้าใครได้เคยสวมใส่นะ โฟมสูงขึ้นแล้วก็จะเป็นแอร์นะ แต่คู่นี้โฟมถูกปรับให้ต่ำลงอีกนะ แล้วก็มีแอร์นะ เอาเป็นว่าก็คือเท้าก็จะเหมือนสัมผัสพื้นได้ใกล้นะฮะสำหรับรองเท้าคู่นี้นะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องดีนะฮะ ใช้ระบบ cushioning ก็คือรับแรงกระแทกเป็นแบบเดิมนะ ซึ่งผมมองว่าเป็นรองเท้าที่ ดีมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะ เพราะในยุคแต่ก่อนเนี่ยรองเท้าที่เป็น full length air หรือ air เต็มแผ่นเนี่ยจะเป็น รุ่นในระดับสูง หรืออาจจะเป็น จอแดนเท่านั้นนะฮะที่จะได้ใช้แอร์เต็มแผ่นนะครับ ถ้ารุ่นในระดับปกติ แล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยจะใช้แอร์แค่เป็นก้อนเท่านั้นนะ พื้นรองเท้านะ นี่ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ พยายามไม่เห็นนะพื้นรองเท้านะ ก็คือเป็นรองพื้นรองเท้าเนี่ย แฟนโคบี้เห็นแล้วก็จะอ๋อเลยนะ ก็เป็นพื้นรองเท้าแบบโคบี้9นะโคบี้9ธรรมดาแล้วก็9 Elite ก็จะเป็นพื้นแบบนี้นะ เป็นลักษณะแบบนี้ คือใช้ดีมากๆนะ ถ้าจะใช้เนี่ยในยิมเนี่ยจะใช้ดีที่สุดนะ ถามว่าใช้พื้นปูนได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใช้ในสนามปูนก็อาจจะไปไวสักนิดนึงนะฮะ ไปไวมาก แต่ถ้าใช้ในยิมนี้จะใช้ดีมากๆเลยนะฮะ ก็คือดอกมันจะไม่ค่อยสึกนะ พื้นรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นแบบเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ มันจะเป็นแบบ ยางเยอะนะครับ มันเป็นยางเลย แล้วก็ ดอกค่อนข้างที่จะลึกนะ แต่ว่ามันนิ่มมากนะ เหนียวสุดๆ บอกเลยว่าเหนียวมาก นี่แหละครับ ก็เป็นรองเท้าแบบ ง่ายๆนะ แล้วก็ผสมผสานกับ สิ่งที่เคยผลิตมาแล้วนะ แล้วก็ใช้ในรองเท้าคู่นี้เลย ต่อไปเราจะพูดถึงกิมมิครองเท้านะ คู่นี้เป็นรองเท้าของPAULGEORGEที่ใส่กิมมิคมาแบบ ไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะมากนะ มีแค่ลักษณะเด่นๆของตัวเขาเองเท่านั้นนะ ในไม่กี่จุดเลย แต่ว่า เพิ่มความเฟี้ยวมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มอย่างแรกเลยนะสำหรับกิมมิครองเท้านี้ อ่ะ Nike Swoosh ด้านหน้านะฮะ ปกติจะเป็นฟิวนะ ถ้าเราเคยเห็นคู่นี้เป็นปักเอาเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ของPAULGEORGEนะ อันนี้ก็เป็นปักเหมือนกันแต่ปักแบบบางๆ ลิ้นรองเท้าก็เป็นโลโก้ของPAULGEORGEนะครับ ด้านหลังก็บ่งบอกเลยนะครับว่าใช้ในระบบแอร์ จะมีการเย็บตะเข็บด้านนอกนะครับ ก็เป็นสีตัดออกมาให้โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นออกสีส้มๆนะฮะ คือด้านหน้านะครับก็เป็นลายเซ็นของPAULGEORGEนะครับผมอยู่ด้านหน้ารองเท้านะ ด้านข้างก็บอกเหมือนกันนะครับ ว่าใช้ระบบแอร์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สีส้มๆนะครับ แล้วก็ตัวอักษรจะมีตรงส้นเท้านะ อยู่ในช่วงนี้นะ เขียนว่าเป็นตัวเลขอาราบิกเลข 13นะ เป็นตัวเลขของPAULGEORGEนะครับ อยู่ตรงนี้ ด้านในรองเท้านะฮะ ก็จะเป็น เหมือนตาโรงเรียนน่ะ นึกถึงโรงเรียนคริสต์ไหมโรงเรียนเอกชนนะเป็นโลโก้ มีPAULGEORGEมี Nike blah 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 อยู่ในนี้นะ สวยดีครับ แล้วก็จุดเด่นของคู่นี้เลยนะฮะ ก็คือพื้นรองเท้าด้านใต้มันนะครับ ตรงส้นช่วงส้นเท้าเนี่ยโชว์ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าใช้ในระบบ Full Length Air จริงๆก็คือ Air เต็มแผ่นเท้าเลยนะ โชว์ให้เห็นเลยชัดๆนะครับ นี่ กดได้นิ่มๆ แล้วก็ในช่วงกลางเท้านะฮะเป็น shank plate นะฮะเป็นใสๆเป็นพลาสติกนะ ใสๆ โชว์ให้เห็น Full Length Air เหมือนกันนะฮะ ก็คือให้เห็นเลยว่าตั้งแต่ส้นเท้าเนี่ยยาวจนมาถึงกลางเท้าแล้วไปยันหน้าเท้าเลยฮะ ว่าใช้เต็มแผ่นจริงๆนะครับ ไม่ได้ใช้ตามจุดนะ ลืมเลย Nike Swoosh นะฮะ อยู่ตรงนี้นะ มันเป็นแบบเหมือนแถบสะท้อนแสงนะ ให้คุณนึกถึงใครตอนเด็กๆก็ซื้อการ์ดขนมอะที่แถมกับขนมนะ มันจะเป็นสะท้อนแสงแบบนั้นนะฮะ ปกติ Nike ไม่ค่อยใช้นะ แต่คราวนี้ใช้นะครับ ถือว่าแบบเฮ้ย แปลกใหม่สักนิดนึงก็ยังดี รองเท้าคู่นี้อาจจะอับบ้างนะครับ เพราะว่า ดูแล้วการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปนะฮะอาจจะมีอับบ้างสำหรับคนที่ เหงื่อเท้าออกมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านข้างนะฮะตรง outrigger นะฮะออกมาเยอะพอสมควรนะฮะ อารมณ์เหมือนโคบี้เลยนะโคบี้5โคบี้6นะ ถือว่า ดีนะครับผม สำหรับคู่นี้โฟมก็ถือว่าดัดเท้าได้อยู่นะครับผม ดัดเท้าได้นะฮะ ก็ถือว่าวิ่งสบายมากๆนะฮะไม่รั้งมากจนเกินไปนะครับ ก็สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จริงๆแล้ว ผมว่ามันเหมาะกับ หลายๆตำแหน่งเลยนะ มันไม่ได้ เฉพาะเจาะจงเลยเพราะว่า Full Length Air เนี่ยมันใช้ในตำแหน่งแบบ ใต้แป้นหรือคนที่กระโดดเยอะๆก็ได้นะครับผมตัววิ่งก็ใช้ได้เหมือนกันถ้าจะใช้ได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้ก็คือราคามันไม่สูงมากด้วยนะครับ หลายๆคนก็สามารถจับจ้องเป็นเจ้าของได้นะครับ และผมคิดว่าการันตีเลยนะว่ารองเท้าคู่นี้มันใช้ดี แน่ๆนะครับผมแล้วก็ไม่แพ้จากคู่เก่าเลยนะครับ เพียงแต่ว่าสำหรับรองเท้าคู่นี้ถ้าคนเคยใช้คู่ที่แล้วมานะครับ ก็อาจจะแบบเอ้ยชอบคู่ที่แล้วมากกว่าเพราะพื้นมันยกสูงกว่านะครับผมบางคนอาจจะไม่ชอบรุ่นที่แล้วเพราะว่าพื้นมันสูงเกินไป ก็อาจจะมาลองใส่รุ่นนี้นะครับ เพราะพื้นมันถูกต่ำลงมาอีกนะครับผม หวังว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังจะเลือกซื้อรองเท้าบาสเกตบอลในช่วงระยะเวลานี้นะ วันนี้วางจำหน่ายวันแรกนะครับ ก็ ลองไปซื้อหากันได้นะครับ ผมในเว็บไซต์ก็วางจำหน่ายกันแล้วนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคู่หน้าครับผม